สวัสดีครับอยู่กับผมเอง อยู่กับผมเองฮาริผู้สวัสดิ์กับเกม Roblox map map แคมปิ้งผมก็จะมาเล่น ผมเล่นเมื่อคืนสองสามคันนี่แหละ แล้ว แล้วก็นี่ก็คือรอให้คนขึ้น ถ้าขึ้นเสร็จแล้วก็เล่นกัน เออ โอเคหนึ่งสองสามสี่ เสียแค่สามเองเออ โอเคไปกัน ถ้าใครเจอฮาริสเอส เป็นที่ผมอ่ะ ก็คือจำไว้นะว่าคือผม แล้วแล้วผมเป็นเบคอนด้วย โอเคนี่คือ map แคมปิ้งไอ้ที่ขึ้น มาต่อแล้วผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ โอ้นี่ อ๋อไม่มืดนี่หว่า โอเคแล้วไป ถึงดู ต่อไปเอ้ย กูจะสัมมโนดอ่ะนั่นไงจำทำ ก็คือแม่จะมีตำราโผล่มาแล้วก็เก็บ สัตว์จบให้ เรียบร้อย โอเคผมก็ตาย ผมว่าผมตาหลบบตบริ ว่าผมลน ผมลนหลบตบราดนั่นนั่นเตนี้ดู ตั้งแต่หลบได้ เชื่อ หลบได้เออ ถ้ามันมานะเขาตัวใครตัวมันนะโอเค เคหลบมาบ้านแหละ ผมก็หลบมุม หลบมุม หลบมุม ดูซิว่ามันมาอะไร ปิดปิดดีจ้ะปิด ปิดปิดไปไหนวะ เออ เออมันคู่ ได้อี อืม เข้ามาสิ โอ้อีนานอะ ผมจะไม่ตัดตอนมืดนะ <coughs> ถ้าผมบินแบบนี้ เอาไปก่อน หมดแล้วใช่ไหมเออ อี พี หนึ่งนะเดี๋ยว อี พี สองผมตาตามใบ ตามเพื่อนแล้วเก็บสะสม อืมกูรีบรีบ อู้ ไปหมุนดิควาย เออเปิด อย่าเปิดดิดิ โอเคแน่นอนมันเข้าไม่ได้แน่นอน ฮึเป็นไง วิ่งแต่กูไม่วิ่งอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมทำกูไม่ได้ ถ้าทำกูได้ เอ๋เพื่อทักคอกูเต็มเต็ม มันว่าเข้ามาได้ไงวะดูดิตบ